สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแกงคั่วหอยขมกับก้ามปูอ่อน เตรียมเครื่องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก็บ่มีหยังหลาย ใส่น้ำมันลงไป ไฟอ่อนเด้อ บ่ต้องไฟแรง ผัดพริกแกง ผัดให้หอมจนเตะดังพู้นละ พริกแกงหอมแล้วก็หยอดกะทิลงไปเลย บ่ต้องรอช้า หยอดไปทีละหน่อย มันก็หากินยากโพโลเนาะ แกงคั่วหอยขมก้ามปูนี่ ก็ต้องมานั่งเฮ็ดเองจั่งซี้ล่ะ เอา เติมกะทิลงไปเลยตามต้องการ น้ำตาลปี๊บ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายเด้อ นี่ละหอยขม ตัวการที่มันหายาก อยากกินแฮง เพิ่มความนัวความแซ่บไปอีก ใส่ก้ามปูอ่อน น้ำปลาใส่ตอนเดือดเด้อ อย่าลื่นความหลาย ผงนัวนี่อย่าให้ได้ขาดเด้อ ใส่ลงไป เอา ใส่ลงไป ผักอีเลิศอะ ข้อยอยากได้เผ็ด ข้อยก็สิใส่พริกจักหน่อย เอา ง่ายบ่ล่ะเพี้ยน แล้วล่ะเด้นี่ ฝากติดตาม กดไลก์ กดแชร์แหน่เด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เฮ็ดแซ่บปานใด นัวปานใด ฝากติดตามแหน่เด้อ หมู่เฮา เพี้ยนจิรอหยัง เสร็จแล้วก็ยกเถาะแหม